เป็นไรไม่เป็นไร
เชี่ยมันขยับก้มเนื้อ เจ็บขาเจ็บขานะโรงพยาบาล
โอ้ย นั่นแหละเออ ใครวะใครลงไม่รู้
รอด
รอดเลย
เตะรอดเน็ต
กูตาลายสัตว์
<laughs>
หัวแม่งถ้ารู้วิกฤตตบลงไหมตุ้ย นั่นแหละ เรื่อยๆเรื่อยๆ เออ
สุดยอดเลย โอ้พี่พี่ตะกร้อนะครับ
แม่ง
แล้ว
เฮ้ยมึงไม่กลัวตีนก็ที่น้ำไอ้ตั๊ก
ไม่รู้อ่ะพี่เราอ่ะ
กลัว
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ยินยินเยี่ยม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นอยู่แล้วลุกไปหนามดู นั่นแหละสวย
สวย
ตายแล้ว ดู
มันลีฟ บอกถือเขาบอกเชี่ยไม่อยากไปแล้วก็ไป
นี่แหละสำคัญที่รถนี้
โดนเขาตีแล้ว
ตัวตรงให้ไปกินเอาแตกเอง ไม่เอาครับ
แต่แต่นี่แม่งทะลึ่งมาบังกล้องนี่เจ็บ
เสียเสียวิวเลย เอ้ยแม่เย็บเลย มองไม่ชัดเออ นั่นแหละ เออเสร็จเออจะไปเรื่อย ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัส
วัดให้
โก้ ไปชลบุรีแล้ว
เดือนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆบอก
ผมไปได้ ด้วยได้ป่ะ
ได้
ได้นะ ลางานแม่งสามวันแล้ว
เที่ยวแม่ง
แค่สามวันนี้
ให้กรรมการเลย
ลาแม่งไปเลย
เดี๋ยวบอกบอกกินนี่เยอะ
ได้
เฮ้ยกรรมการให้เดินบ่อยแต่ว่าไหม
กรรมการเดินห้ามลูก
มีแต่เย็นๆด้วยครับ
ครบเลยทุกอย่างอะกรรมการเนี่ย
ถ้าถ้ามีให้เย็ดนี่เพื่อเย็ดด้วยนะ นี่นะ ดูดิ
มีแต่เย็นๆแล้วนะ
ในกระเป๋าในกระเป๋า
เย็นๆแล้วล้วงเลยพี่ขวามือ
เฮ้ยระวังนะไม่เจออะไร
เจอสิงโต โอ้โห ล้วงเข้าไปเจอห้อยกระป้องพุ่งเข้าไปเนี่ยช็อกก็ห้อยกัดมือ
พี่ พี่ครับ
เกม เกมแล้วกูหน้ากูเกม
ไม่เป็นไรเลย
เฮ้ยมึงจะเตะอากูหรือเตะอากูเดี๋ยวกูโยนโทรศัพท์ทิ้งด้วยกูบอกก่อน
ไม่เป็นไร คะแนนเป็นน้ำบังมือ บางกอง จะตายอยู่
มันมีเรื่องเรื่องในเกมต่อมันก็เราอัดอัดมาเลยมันไม่เปิดตัวปะ
สวยสวยสวย
จบ
นั่นแหละ
จบก็บอกแล้วว่าจบ
สวยมาก
ยอดเงินเกมได้ปะ